อืม ก็วันนี้หวัดดีนะครับ วันนี้ก็ทำรถคันนี้นะครับไอ้คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวของผมนั่นแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย เกิดปัญหานะครับ ตอนแรกก็ เป็นเป็นไซส์เดิมมาทีนี้พี่เขาเอาเสื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น เสื้อลูกโตขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นลูก ไซส์ห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนะครับผม ก็ถือว่าเขาทำมาพอดีอยู่นะครับ แต่ว่ามัน มัน มันเกิดปัญหาคือเวลาใส่เข้าไปแล้วมันดัง มันมีเสียงแกกๆนะครับ ก็เลยมาแก้ไขนะครับ แก้ไขส่วนหนึ่ง ผมก็ไปไปถามอ่า พี่พงษ์นะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ได้คำตอบมานะครับ ว่าตอนแรกมันเป็นหัวนุ่นครับผม ตอนแรกลูกสูบเนี่ยมันจะเป็นหัวนุ่นนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยไป ให้พี่พงษ์ ปาดออกนะครับ ปาดออกให้มันเหมือนเดิม ให้มันเหมือนเดิมกับลูกเดิมมันนะครับ ลูกเดิมมันก็แบบนี้นะครับ ลูกเดิมแบบนี้นะครับ เรียบๆแบบนี้ แต่หัวของตัวนี้มันจะเป็นนูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ออกแรงอัดมันจะเยอะนะครับ มันต้อง พี่เขาบอกว่ามันต้องเพิ่มหัวฉีดนะครับ เพิ่ม เพิ่มรู เพิ่มรูหัวฉีดตัวนี้นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วดังแกะๆมันก็จะหายไปนะครับ วาล์วตอนแรกเนี่ย ผมสันนิษฐานว่าวาล์ว มันจะชน กับตัวนี้ไหมนะครับ ไม่ไม่ได้พี่เขาบอกว่าวาล์วมันไม่น่าจะชนนะ เพราะว่ามันกว้างอยู่นะครับ แล้วก็ เขาหลบให้เยอะอยู่นะครับ ปัญหาก็คือ ดังแกกๆ เขาก็บอกมาว่ามันน่าจะเป็นอ่า ที่ น้ำมันไม่พอนะครับ น้ำมันไม่พอ ไปเจอพี่สองคนนะครับ วันนั้นวันวันที่ผมไปเนี่ย ไปเจอพี่สองคน พี่คนหนึ่งเขาก็ ปรับแต่งรถอ่า แบบนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสถามพี่เขานะครับว่า ถ้า ลูกแบบหัวนูนอะ หัวนูนกับหัวเรียบเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ หัวนูนนะมันจะใช้แรงอัดเยอะนะครับ แรงอัดเยอะ มันอ่าคล้ายๆว่าน้ำมันมันต้องลงเยอะนะครับ ต้องลงเยอะ ก็เลย อันนี้มันเป็นหัวฉีดเดิม ผมก็เลย ให้พี่เขาปาดไปเลยนะครับ ปาดให้มันเหมือนเดิม เสียงแกะๆที่ดังอาจจะน้อยลงนะครับผม แล้วก็ค่อยไล่น้ำมันกันใหม่นะครับ เป็นที่แค่สองอย่างนะครับ ปัจจัยมีแค่สองอย่าง อันนี้ ทำให้เหมือนเดิมเท่ากับลูกแรกแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นลูก ลูกคาเซ่นะครับ พี่เขาว่างั้นนะครับ เป็นลูกของคาเซ่ไซส์ห้าสิบเจ็ดนะครับ เสื้อสูบคลิกแหละ แต่ว่าเขาเอาไปทำไซส์ลูกห้าเจ็ดนะครับ ไซส์ห้าเจ็ดปาดทิ้งไปแล้วนะครับ ลูกเลขห้าเจ็ดปาดทิ้งออกหมดแล้ว อันนี้ผมก็ตั้งวาล์วนะผมตั้งวาล์วเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตรง ที่ตั้งวาล์วก่อนนะ ถ้าหากว่าดูด้านบนนี่ไม่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าหากดูไม่ค่อย จะกะไม่ถูกเท่าไหร่ก็ให้มาดูที่ ตรงตรงนี้นะครับ ตรงข้างนี้มันจะมีติ จุดอยู่นะครับจุด จุดข้างล่างแล้วก็ขีดขีดนี่นะครับ นี่แหละครับ mark มันนะครับ mark มัน นะครับผม เนี่ยนะฮะ จะมีจุด ในแกนนะครับ จุดอยู่ในแกนฮะ แล้วก็จะมีติ่งด้านบนครับ นี่เราก็สามารถ ตั้งแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้ง ตั้งที่อ่า ใช้ feeler gauge นะครับวัดเอา ด้านด้าน ไอ ดี นี่ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไม่ไม่รู้ว่าผมล็อกหรือยังนะเข้ามา ล็อกแล้วนะครับ อืม แล้วก็เอาออกนะครับ ฮะ เสียบเข้าเสียบออกได้ครับแล้วก็ ฮะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลนะครับ จะให้ให้มัน ดิ้นได้นิดนึงครับตอกแตกตอกแตกได้นะครับ ข้างนี้ข้างหลังนี่ก็อีกด้านนี้ก็จะเป็น ด้านไอเสียนี่ก็จะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับผม วาล์วนี่ผมใช้ feeler gauge วัดนะครับใช้ feeler gauge วัด ไอตัวบนนี่ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ผมตัวล่างนี่ผม ลองใช้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลนะครับ ผมลองใช้ไอ ศูนย์จุดสองศูนย์ แล้วมันรู้สึกว่ามันจะห่างไปนิดนึง ผมก็เลยกระเถิบเข้ามาอีกนะครับเป็น ศูนย์จุด หนึ่งแปด นะครับลองดูว่าสตาร์ทแล้วมันจะ ติดเลยได้ไหมถ้าติดเลยได้ก็ ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ได้นะครับ ตัวล่างนะครับ วัดเป็นตัวเลขแล้วนะครับตัวนี้ก็ คอนนะ น่าจะไม่ค่อยมีผลอะไรนิดหน่อยนะครับ น้ำมันมันเลี้ยง ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างนอกแล้วนะครับผม รถคันนี้ท่อมันดังนะครับผมสตาร์ทในบ้านไม่ได้นะสตาร์ทได้แต่ว่า เบิ้ลในบ้านไม่ได้นะครับผมสตาร์ทนานก็ไม่ได้ท่อมันดังนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอาออกมา warm นะครับ เอาออกมาให้ดูว่าการตั้งวาล์วของผมนั่น ตั้งวาล์วของผม วาล์ววาล์วไอดี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็วาล์วไอเสียเนี่ยผมตั้งอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าสตาร์ทง่ายนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับนี้ นี่เพิ่งทำเสร็จนะครับผมแล้วก็ เพิ่งขับออกมาลองนะครับ คันนี้ก็ครบดีนะครับคันนี้ก็ครบดีก็จะมี ดิสเบรกหลังด้วยนะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับแต่ว่า รถเนี่ยอยากจะใส่ลูกโตนะครับ อันนี้ผมก็เลย ใส่ให้นะครับตามที่บอกแหละแต่ว่าเราลองสตาร์ทดูก่อนว่ามันจะติดง่ายไหมนะครับ แล้วก็ ทำเครื่องทุกครั้งนะครับผมจะ รีเซ็ตลิ้นเร่งทุกครั้งนะเพราะว่ามันจะได้จดจำค่าที่เรา ทำไว้นะครับ อ่านะลองลองเลยนะครับ นะครับติดง่ายมากนะครับ ติดง่ายมากๆอันนี้ผม อยู่ในซอยนี่แหละครับผมมาขับมาตามซอย ขับมาตามซอยแล้วก็ผมก็จะมาอยู่ แถวๆที่ว่างๆนี้แหละ เขาจะได้ไม่หนวกหูนะครับ หวยงวดนี้นะครับหวยงวดนี้นะครับ ท่อดังนะครับวันนี้แต่เนี่ย ผมก็เลย สตาร์ทในบ้านไม่ได้รูท่อนะ ท่อมันดังนะครับ อันนี้ถือว่าสตาร์ทง่ายนะครับผม ตั้งวาล์วด้วย feeler gauge นะครับแล้วก็ วาล์วไม่ดังด้วยนะครับวาล์วไม่ดังด้วย ค่อนข้างแม่นยำนะครับผม อันนี้คันนี้ไม่มีหม้อกรองนะครับผม คันนี้เนี่ย ที่เขาใส่ ตอนแรกแหละพี่เขาไปใส่ อ่าลิ้นเร่งลิ้นเร่งของ ซี บี อาร์ นะครับ แต่ว่ามันมันไม่มีตัว ตัวเสียบลิ้นเร่งตัวบนนะครับผม ตัวเสียบลิ้นเร่งเดินเบาอัตโนมัติ มันไม่ได้เสียบนะครับทีนี้มันก็เดินเบาไม่ได้ผมก็เลยเอาลิ้นเดิมมาใส่นะครับกับลูก สิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็ใส่ลิ้นเร่งเดิมไปก่อนแล้วก็ให้เดี๋ยวให้พี่เขาไปแก้เอาทีหลังนะครับ อันนี้ก็ถือว่าติดแล้วแล้วก็ลองวิ่งแล้วดูเงียบอยู่นะครับ อันนี้วอร์มเดินเบาไว้นะครับ นี่วอร์มเดินเบาไว้ที่บ้านไม่ได้เสียงมันดังจริงนะครับเนี่ยฮะ นี่ อันนี้เงียบแล้ว อ่า ทุกส่วนโอเคนะครับ เงียบมากนะครับ เบิ้ลดู เสียงก้านพี่เขาจะไปนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย ก้านสั่นนิดหน่อยนะครับ ตัวรถสั่นไหมนะครับสั่นนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับเป็นที่ก้านนะครับผมถ้ารถ ถ้ารถอาการสั่นๆแบบนี้นะครับดูกระจกก็ได้นะ ถ้ารถอาการสั่นๆแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าไอ้ ก้านสูบนะครับผมก้านสูบเริ่มจะไปแล้วนะครับ อันนี้ได้ทำแค่ลูกนะครับทำแค่ลูกโตให้พี่เขาเฉยเพราะว่า รถพี่เขาเนี่ยกินน้ำมันนะครับผม รถพี่เขากินน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ฝั่งหม้อน้ำผมก็ยังไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับ ดิสเบรกครับ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่มีเวลาแปลงดิสเบรกให้ใครนะครับผม ขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าผม ไม่ว่างจริงๆครับ ไม่ว่างจริงๆนะครับ ขออภัยมากๆเลย ตัวนี้นะครับรถรถรุ่นนี้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้าแวะเข้ามาชมคลิป ช่อง พี พี วิว ด้วยนะครับผม คันนี้ก็จะ เสียเวลาไปหลายวันแล้วครับผมติดงานที่บ้านอยู่นะครับผมเลยไม่ค่อย มีเวลาว่างทำให้นะครับอันนี้วันนี้ผมก็เลย ว่างอยู่นิดเดียวผมก็เลยมาประกอบให้แล้วนะครับ ประกอบแล้วก็ไปปรับลูกนะครับตอนแรกมันก็เสร็จแล้วแหละ แต่ว่าลูกลูกมันโตนะครับผมแรงอัดมันเยอะ ก็เลยไปเอาหัวนูนออกนะครับ ให้มันเป็นหัวเรียบ ธรรมดานะครับผมไม่งั้นน้ำมัน น้ำมันอ่าลงไม่ทันนะครับ คันนี้เผลอๆต้องต้องไปเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ด้วยนะครับผม ครับคันนี้ต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับแล้วก็ ใส่กรองให้มันดีกว่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้พี่เขาใส่กรองแห้งมานะครับมัน รู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับลูกนะครับมันทำให้ลูกเป็นรอยได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูกรองนะครับกรองมันเป็นกรองแห้งนะครับ อันนี้กรองเดิมนะครับนี่กรองเดิมนะเป็นกรองหลอก ท่อตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย เนี่ย คือเขาใส่กรองแห้งนะเนี่ย เนี่ยกรองแห้ง กรองแบบนี้ไม่ไม่ดีแล้วนะครับกรองแบบนี้นะครับอันตรายนะครับ อ่าฝุ่นมันเข้าได้นะครับเดี๋ยวลูกสูบ ลูกสูบเป็นรอยนะครับแล้วก็กินน้ำมันเครื่องนะครับผมเดี๋ยวก็ได้ผ่าเครื่องใหม่อีกรอบนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เจอกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม